วงนะคะ มาจากประเทศนอร์เวย์
อืม
แล้วก็ก่อนจะได้เจอผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ได้ไปเที่ยวที่หัวหิน แล้วไปเจอคุณนุชนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีน้องสาวเขากำลังนวดอยู่ น้องสาวเขาบอกว่าพี่ พี่เป็นอย่างนี้นะ พี่ลองกินยาที่พี่สาวหนูเขาขายอยู่สิ ก็เลยคุณนุชเขาก็เลยมาอธิบาย อธิบายปุ๊บก็ซื้อมาสามขวด แล้วก็ทานจากวันนั้นที่เจอน้องนุชเขารู้สึกว่าแปดวันก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทานมาได้ประมาณสามวันก็รู้สึกว่าเป็นต่อมไทรอยด์ตรงนี้นะคะ ไทรอยด์เขาเรียกไฮโปไทรอยด์ไทรอยด์ต่ำตอนนั้นบวมบวมคือว่าคลำรู้สึก พอทานเข้าไปนะคะ ประมาณสามวัน ตอนนี้สังเกตดูไม่มองแทบไม่เห็นนะคะ
อืม
อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ไปหาหมอดูดออกถึงสี่ครั้ง แต่อาการนั้นก็ยังยังบวมอยู่นะคะ ยังไม่หาย ยังไม่หายแล้วเครียดมากช่วงนั้นเครียดมากจนกระทั่งบวมเนี่ยดีใจแล้วก็เลยให้น้องนุชเขาพามาที่นี่เขาก็ขับรถมาส่ง พาแฟนมาด้วยให้แฟนไปโรงแรมตัวเองขึ้นมานี่ ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ว่ายุบลงไม่ต้องไปรักษาที่เมืองนอกต่อ เพราะว่าทรมานมากช่วงที่เป็นเนี่ย ครอบครัวแทบจะว่า ทะเลาะกันอ่ะ เราเครียดจากโรคที่เราเป็นอยู่อ่ะ เป็นทั้งผิวแห้งทั้งตา ทั้งแบบว่านอนตะแคงข้างนี้นะคะ ข้างซ้ายนี่ก็หายไปนะคะ ที่ว่านอนตะแคงแล้วเป็นหน้ามืดนะคะ
ค่ะ
เป็นหมุนๆนะคะ หายไปโดยปริยายเลย
อืม
และดีใจจะขอบคุณน้องนุชเขาเนี่ยจะสมนาคุณเขาด้วยนะคะเนี่ย <laughs> จะได้หายค่ะแล้วก็กลับบ้านแล้วจะได้ไปทำงานหยุดงานมาเป็นปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ หยุดงานมาเยอะมากเนี่ย เที่ยวนี้ก็สงสัยจะหอบแต่ยากลับ
ตอนนี้ทานมาได้กี่ขวดแล้วคะ
อืมยังไม่หมดขวดเลยค่ะ
ยังไม่หมดขวดเนาะ
จ้ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะค่ะและนั่นก็เป็น